死んでいる。
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟกันเยอะไม่การแทนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ EgqZX2 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทาง Free Fire นะครับก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับเป็นกิจกรรมรัตติกาลไร้ที่สิ้นสุดนะครับผม ซึ่งเติม 99 เพชรเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนของร่ม Wing of Devil นะครับ แล้วก็ 199 เพชรนะครับ ได้ในส่วนของ The Devil's Blessing นะครับ เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็เติมครบ 499 เพชรนะครับ ก็จะได้ในส่วนของShadow Wing Backpack ไปนะครับ เป็นปีกสีดำนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่จะมาเติมให้ดูนะครับ แล้วก็รีวิวว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการรีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่นะพี่เปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้กดล็อกอินรับไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของทาง Free Fire นะครับผม โอเคนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ตรงนี้นะครับเป็น The Endless นั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นในส่วนของกระเป๋าสีทองนะครับ กระเป๋า Shadow Wing นะครับ โอเคก็ใครนะครับที่อยากได้กระเป๋าสีทองเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่เติมแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะบอกกติกานะครับ วิธีรับ กระเป๋านี้ฟรีๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอเติมสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับพี่ก็เติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสุดยอดไปเลยนะครับได้รับในส่วนของกระเป๋านะครับ Shadow Wing นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวกดใช้ทันทีเลยเนาะ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนนะครับนี่ครับตอนนี้เพชรก็เข้าตัวพี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 เพชรนั่นเองนี่ครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับผม ชุดเปลี่ยนเป็น เสื้ออันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะเข้านะเฮ้ย ตอนนั้นผมปลอมตัวเป็นไก่ไว้ทุกเปลี่ยนก่อนไม่เท่เลยไม่เฟี้ยวเลย ตอนนั้นปลอมตัวเป็นไก่ไว้โอเค โอเคทุกคน โอเค โอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับกระเป๋านะครับผมนะ นี่นะครับเป็นกระเป๋า Shadow Wing นั่นเองครับเวล1ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเวล2นะครับแล้วก็เวล3จะเป็นปีกประมาณนี้เลยนะครับปีกใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Skateboard Devil Blessing นะครับแล้วก็ร่มชูชีพก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวไหนอะร่มอันนี้ปะ ความตายกำลังจะมาเยือนนะครับน่าจะเป็นอันนี้นี่ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันในเกมเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับป่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกัน บ๊ายบาย
โอเคนะผมตอนนี้พี่ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมนะ นี่ครับผมเวลาเวล1นะครับปีกมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับผมเห็นป่ะทุกคนอันนี้คือปีกตอนเวล1นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบปีกเล็กๆนะครับผมก็ถือว่าสวยเลยนะเวล1นี่ครับ เวล2นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับนี่ครับเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับเวล2เป็นปีกนี่ครับเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นประมาณนี้นี่ครับแล้วก็เวล3เนี่ยก็จะเป็นปีกใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับนี่คือเป่าเวล3นี่ครับผมนะ
Wow!
นี่นะครับเป่าเวล3ครับเดี๋ยวผมเอาแคปไปทำปกด้วยดีกว่า นี่ครับเป่าเวล3ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับ นี่นะครับผม เป่าเวล3จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าสวยมากเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้นะครับพี่จะมีกติกามาสอนฟรีๆนะครับก็คือ1นะครับผมแชร์คลิปนี้นะครับผมให้ครบ3กลุ่มแล้วก็แชร์ลงหน้าเฟซ1รอบนะครับแล้วก็คอมเมนต์ UID มาเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับถ้าน้องไม่ทำตามกติกาดังนี้นะครับผมพี่ก็จะไม่สุ่มให้นะครับแล้วคลิปนี้ถ้าคลิปนี้ถึง200ไลค์นะครับพี่ก็จะมาทำการสุ่มเติมให้ฟรีๆเลยนะครับในส่วนของ กระเป๋าปีกนะครับผมนะโอเคก็ การรีวิวในวันนี้ก็ประมาณมีประมาณเพียงเท่านี้นี่ครับผมนะโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย